การที่คุณใช้อาหารเป็นยาเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยรักษาตัวเองในทางอ้อมโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งโรงพยาบาลไม่ต้องไปพึ่งคุณหมอเราเนี่ยเป็นคุณหมอเฉพาะของตัวเองได้เนาะเมื่อคุณดูแลสุขภาพตัวเองดีตั้งแต่วันนี้หมอเฟิร์นจะบอกว่ามันเหมือนเป็นการลงทุนสะสมสะสมแบบเนี้ยทุกวันสิ่งที่คุณจะได้เหมือนดอกเบี้ยทบต้นจากการที่คุณมีความสุขที่ร่างกายของคุณแข็งแรงแม้ว่าคุณจะอายุเพิ่มขึ้นทุกปีคุณก็จะสามารถไปเที่ยวสดชื่นสดใสมีพลังไม่ต้องมากังวลว่าฉันมีโรคประจำตัวนั่นนี่เนี่ยแหละผลที่คุณจะได้รับจากการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เนาะเรื่องเกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริมมีคนถามหมอเฟิร์นเยอะมากก็เลยจะทำหนังสือออกมาเล่มหนึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่กินเข้าไปในร่างกายตั้งแต่วิตามิน A B C A ถึง Z เนี่ยต้องเลือกยังไงหรือถ้าไม่อยากกินจากวิตามินอาหารเสริมเป็นเม็ดกินจากอาหารตัวไหนได้บ้างแล้ววิตามินแต่ละตัวอาหารแต่ละตัวเนี่ยสามารถมีส่วนในการรักษาช่วยลดความเสี่ยงโรคไหนได้บ้างถ้าเขียนก็ประมาณเดือน2เดือนเนาะแล้วก็ไปพิมพ์ก็จะได้อ่านเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นความรู้ให้กับคนไทยเอาไว้ใช้ในการเลือกซื้ออาหารเสริมเลือกอาหารเป็นยาใช้อาหารต่างๆในการรักษาตัวเองเหมือนเป็นหนังสืออาหารสามัญประจำบ้านใครสนใจให้พิมพ์ว่าหนังสือขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงไปด้วยกันรักทุกคนค่ะ